เรียนทาง ท่านปวุโสนะครับพี่พรนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลบ้านสร้างนะครับ ข้าราชการฝ่ายปกครองนะฮะปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่นะครับและที่สำคัญเลยก็คือ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยสารวัตรแพทย์นะครับฝ่ายปกครองท้องที่ทุกท่านนะฮะวันนี้น่าจะ ร่วมๆ300 กว่าคนนะครับ เมื่อกี้ฟังทาง พี่พรกล่าวรายงานก็อันนี้ผมต้องในฐานะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของ อำเภอบ้านสร้างต้องชื่นชมทางทีมที่จัดโครงการนี้ขึ้นมานะผมว่า มันเป็นโครงการ ที่ดีมากที่ดีมากนะครับ คือไอ้ปัญหายาเสพติดเนี่ยผมว่าถ้าเราจะลำพังอาศัยกำลังของ เจ้าที่ตำรวจนะครับ หรือปลัดอำเภออสเนี่ยมันผมว่ามันแก้ ปัญหายาเสพติดมันไม่ได้หรอกมันแก้ได้ระยะสั้นๆบางจุดเท่านั้นนะฮะแต่การที่เราจัด ทีมจัดอบรมเนี่ยให้พวกเรานะครับซึ่งเป็น ฝ่ายปกครองท้องที่มาอบรมแล้วก็มาช่วยในการ แก้ปัญหายาเสพติดเนี่ยผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากผมว่ามันเป็นการคิดที่ชาญฉลาดนะหลักแหลมเพราะว่าพวกเราทุกๆท่านเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนนะครับจะรู้เห็นปัญหาได้ดีที่สุดแล้วก็กระจายไปหมดทุกหมู่บ้านอันนี้ผมว่าดีนะครับโครงการนี้ดีมากนะดีมากเลยครับ พอมาดูเนื้อหาที่ใช้ในการอบรมเนี่ยก็ผมว่า